สวัสดีค่ะ Car Care Clinic by MG BANGPU นะคะ วันนี้มาพบกับมีนเหมือนเดิมค่ะ วันนี้มีหัวข้อสำคัญมาฝากนะคะสำหรับผู้ที่ทำประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่ามีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วจะสามารถขับขี่ยังไงก็ได้ ความคิดเหล่านี้นะคะ ผิดค่ะ วันนี้มาดูกันค่ะว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างค่ะ ข้อห้ามข้อแรกนะคะ ที่ใคร ๆ ก็ทราบดีนะคะ เมาแล้วขับค่ะ ข้อที่สองนำรถไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายนะคะ เช่นนำไปปล้นทรัพย์นะคะ หรือว่านำไปขนส่งสิ่งของที่ผิดกฎหมายนะคะ ข้อที่สามไม่มีใบอนุญาตขับขี่ค่ะ ในกรณีที่ไม่เคยมีเลย หรือว่าโดนตัดสิทธิ์ใบขับขี่นะคะ ข้อที่สี่นำรถไปใช้ผิดประเภทค่ะ เช่นนำไปใช้ลากจูงนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะนำไปใช้นอกเหนือจากที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ค่ะ อย่างเช่นการจดทะเบียนรถเป็นส่วนบุคคลนะคะ แต่นำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ค่ะ อย่างนี้ก็ผิดนะคะ อย่างนี้แล้วนะคะ ห้ามทำตามข้อห้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นประกันภัยชั้นหนึ่งก็ไม่คุ้มครองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Car Care Clinic by MG BANGPU ด้วยนะคะ